วันนี้อากาศดีมากค่ะ แบบว่า 10 โลแรกนี่คือแบบลมกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็เส้นทางวิ่งง่ายมากค่ะ
ปีนี้บรรยากาศดีมาก พร้อมที่จะแบบทำเวลาแล้วก็ทำ speed run ได้เลยนะครับผม
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ลมตีค่ะ
บรรยากาศงานดีมากค่ะ จัดดีมากค่ะ อาหารก็อร่อยมากค่ะ
คนเยอะดีครับ แล้วก็อากาศดีมากเลยครับวันนี้
จัดดีทุกปี เสื้อสวยใส่สบายนะคะ แล้วระบบต่างๆ คือดีมาก
ใครที่ยังไม่เคยมาร่วมงานนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะพลาดไม่ได้ แล้วก็ลมทะเลอย่างที่เห็นเลยค่ะ สดชื่นมาก